ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็ เดินไปเดินมา เหงาๆเบื่อๆฮะก็เลย ขึ้นขี่รถขึ้นมา ดูน้ำนะ ดูน้ำนะครับผม ตรงนี้น่ามากางเต็นท์นะ พูดถึงเป็นลานหญ้า เป็นลานหญ้าเลยครับ ตรงนี้ และด้านนี้ก็เป็นน้ำนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งชิวๆกัน ด้านบนนะครับผม จะมานั่งชิวๆวันนี้เรา ทำข้าวกล่องมาด้วยนะครับผม นี่ฮะ ไหนโชว์ข้าวกล่องหนะครับ นี่ครับผมข้าวกล่อง ตอนนี้ก็เราเอามา2กล่องนะ ก็เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับผมว่า มันสุดยอด นี่นะครับผมเพื่อนๆเป็นข้าวกล่องของเรานะครับผมไหนเปิดข้าวกล่องหน่อยครับ ดูครับผมวันนี้ก็นี่แหละครับ มีข้าวนะครับผมแล้วก็น้ำพริกแล้วก็เป็นยำคอหมูนะครับผมแล้วก็เป็น อะไรนะ มะเขือยาวนะครับผมเอามาครึ่งท่อน ก็นี่ฮะ2คน2กล่องนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยครับ ด้วยกันนะครับผมเพื่อนๆ โอ้กับข้าวมื้อนี้เนี่ยมันอร่อยมากเลย นะครับผม เดี๋ยวเราจะ ถ่ายนะฮะ ตอนเรารับประทานอาหาร นะครับผมเพื่อนวัวมาแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องหนีกลับบ้านก่อนฮะ ก่อนมาสักครู่เราก็รีบซุปเปอร์แด็ก กินข้าวจนหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเรา กลับบ้านดีกว่าเนาะ วัวเดี๋ยววัวจะเดินมาทางนี้ นะวัวมันจะเดินมาทางนี้แต่ว่า เราก็ต้องหนีทางมาแล้ว โอเค